เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับคู่แมนแฮนด์แซ่บแน่นอนเลยวันนี้นะครับอยู่กับเบียร์นะครับแล้วก็น้องเบลนะครับผมอ่าน่ารักมากๆเลยวันนี้เอาเบลธนกิจด้วยต้องบอกชื่อเต็มด้วยนะครับเดี๋ยวคนไม่จำไม่ได้ไม่รู้จักใช่ไหม
ครับ เบลธนกิจครับ ครับผม ครับผม ชื่อนี้มีที่มานะเบลธนกิจเป็นการรวมตัวระหว่างเบลสุพลกับว่านธนกิจเลยมาเป็นเบลธนกิจครับ
มีที่มา อ๋อเหรออ๋อนี่มีที่มาที่ไปนะครับเข้าใจเลือกนะครับเข้าใจเลือกเขานะครับเอออ่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับสองคลิปโดนๆนะครับที่เรานำมาฝากกันวันนี้สองคลิปนั้นจะเป็นคลิปอะไรบ้างต้องติดตามกันให้ได้ครับกับช่วงนี้ครับคู่แมนแบทเทิลครับ
ถูก เนี่ย ครับผมเออ ครับ อย่างที่บอกตอนต้นรายการนะฮะเราจะมีสองคลิปด้วยกัน
เออ อ้าว
มีคลิปพี่เบียร์หนึ่งคลิปคลิปผมหนึ่งคลิปนะฮะมา battle กัน
ถูกต้อง
ใครที่แบบว่าคลิปโดนใจคุณผู้ชมมากที่สุดเนี่ยอย่าลืมนะฮะโหวตกันมานะครับคลิปพี่เบียร์คือพิมพ์ เคหนึ่ง
เคหนึ่ง
ผมผมนะฮะพิมพ์ เค สอง
เค สอง
อย่าผิดนะ
อย่าผิด
เออชอบของผมแต่ไปพิมพ์เบอร์หนึ่งนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะครับเบียร์คิมหันนะครับพิมพ์
เออ ครับ
เค หนึ่ง กันมาได้เลยนะครับแต่ใครชื่นชอบคลิปของน้องเบลนะครับก็พิมพ์
อืม
เค หนึ่ง กันมาได้เช่น
ไม่ใช่ เค สอง
<laughs> เอาเหรอเหรอ
เอออย่าจำผิดนะฮะเอาเป็นว่าอย่ารอช้าดีกว่าอย่าดูคลิปแล้ว
อ๋อ โอเค อ่ะอยากดูคลิปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคลิปแรกของเบียร์ในวันนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นวงดนตรีนะครับที่อ๋อจริงๆแล้ววงดนตรีเนี่ยมีอยู่หลายวงทั่วประเทศนะเออไม่ว่าจะเป็นทั่ว
อ่า อุ้ยวงดนตรีผมเคยเห็นแล้ว
เออในในประเทศก็มีทั่วโลกก็มีวงดนตรีเหมือนกัน
วงดนตรีเคยเห็นแล้วไง
เดี๋ยวแต่ว่าวงนี้ก็บอกว่าเป็นวงที่ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
ทำไมฮะ
จะเป็นขนาดไหนต้องไปดูครับ
ครับ อ่า เฮ้ย
อ่าตามตามตาม
เอ้ยมันใช่วงดนตรีหรือเปล่าเนี่ย
ถูกต้องอุ้ยทำไมมองไม่เห็นคนเลยอะ
เฮ้ยไม่ใช่เขาเป็นไอ้ก่อสร้างอะไรอยู่หรือเปล่าพี่เบียร์
<laughs> เอ อนี่เขาใช้วัสดุก่อสร้างทำมาเป็นดนตรีอ่ามีทั้งกลองนะครับ
ครับ
ว่า
มีกองมีการเจียเหล็กขาดอย่างเดียว
อืม อะไรครับ
ออกเหล็ก
เอาออกเหล็ก
<laughs> ออกเหล็กนะ
เออ
เออ
เออมันก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับ
ครับ แต่ผมว่าห้ามลอกเลียนแบบนะน่าจะเป็นช่างอยู่แล้วแล้วแบบเกิดอาการเครียดจากการทำงาน
เออ ที่ห้าม ที่ห้ามลอกเลียนแบบก็คือคนเล่นนี่แหละนะครับ
ครับ
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็นกัน
เออ อืม นี่ก็คือคลิปแรกของเบียร์นะครับผมก็เป็น เรื่องราวของวงดนตรีนะครับ
ครับ
คือจริงๆแล้ว
น่าจะเกิดจาก
คนคนไทยก็มีความคิดสร้างสรรค์นะที่เอาพวกกระทะนะครับเอาพวกอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในรอบบ้านหรือว่าอยู่ในครัวนะครับ
เคยเห็นเป็นกระทะเป็นหม้อเป็นไหเอามาเคาะกันอ่า
เอ อนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับที่เราใช้ในการก่อสร้างต่างๆนานา
ครับ อืม
ความคิดสร้างสรรค์นะครับนี่ก็คือเป็นคลิปจากต่างประเทศนะครับนำอัปเดตกันครับ
ถูกต้อง ครับ มาดูคลิปของเบลบ้าง
โอเค
คลิปของพี่นี่
สู้ได้หรือเปล่า
ต้องบอกว่าทิ้งไว้กลางทางเลย
เออทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> นะคลิปของผมนี่นะฮะเป็นคลิปเกี่ยวกับการโยนเหมือนเป็นโยนคนนะแต่โยนเหมือนแบบโยนตุ๊กตายังไงไม่รู้
อ่า อ๋อ
เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่เป็นมีชีวิตนะ
อ๋ อมีชีวิต
โยนอย่างเดียวไม่พอนะฮะโยนจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งโดยที่แบบลอยกลางอากาศแล้วหมุนตัวด้วย
อ๋อ อยากดูอยากดู
อยากดู
อยากดูแต่ไม่อยากโหวต
อยากดูแล้ว ไม่อยากโหวตดูแล้วก็ต้องโหวตด้วยถ้าชอบ
<laughs> เออ
นะฮะไปดูกันเลยครับ นี่นะฮะคลิปนี้นะครับเป็นนักยิมนาสติกนะฮะที่เขาอาจจะแบบฝึกซ้อมกันอยู่แล้วก็ว่างไม่มีอะไรทำ
เฮ้ย
นะฮะสุภาพสตรีท่านหนึ่งก็โอแบบอาจจะ อยากหาอะไรเล่นแบบผาดโผนนี
เออเฮ้ยแต่ว่าต้องต้อ่งต้องดูนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเออแล้วว่าอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับมีการป้องกันไว้เป็นอย่างดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับก็อยู่ที่
ครับ อืม
การฝึกฝนด้วยนะครับต้องฝึกฝนอย่างดีกว่าจะทำได้นะครับแต่ก็เป็นคลิปที่โอ้โหดีมากๆเลยนะครับ
ครับ สังเกตนะฮะพื้นข้างล่างนะครับเป็นเบาะนะฮะไม่สมควรที่จะทำตามที่บ้านนะ
ถูกต้องไม่ไม่ได้เลย
ถ้าตกขึ้นมานี่มีแบบว่าคอหักกันได้เลยนะ
คอหักได้คอหักได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีเบาะก็ตามแต่นะครับ
อ่า ครับนี่นะฮะสำหรับคลิปผมนะฮะเป็นไง
เออ เธอจ๋า
ว้าวนี
อยากโยนเธอจังเลยจ้า
่ ลอยได้เลยกลางอากาศลอยยังไม่พอมีหมุนเกลียวด้วย
เอออยาก เออนะครับอยากโยนมากๆเลยอันนี้คือคลิปของเบลนะครับเออดูจากคลิปแล้วคุณผู้ชมครับแน่นอนเลยครับวันนี้เบลมาแทนเต้ใช่ไหม
นะฮะน่าจะเป็นยิมนาสติกอยู่แล้ว ครับ ถูกต้อง อืม <coughs> บอกเลยบอกเลย
โอ้ยปกติแล้วเบลพี่จะบอกอะไรให้นะ
ครับ
ปกติแล้ววันวันที่เบลไม่มานะครับเอ่อพี่เต้จัดคู่กับพี่นะครับ
เออ ครับ
เชื่อไหมครับเบลประมาณ
ไม่เชื่อ
เชื่อหน่อยเหอะ
เชื่อก็ได้อะ
เชื่อหน่อยประมาณ
ทำไมฮะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
พี่แพ้ เบลจ๋า
<laughs> มันมันอยู่แล้วของมันทนโทษบอกเลยนะฮะ
เบลจ๋า เบลแล้ววันนี้เบลคิดว่าเบลจะชนะเหรอ
วันนี้เหรอแน่นอนเพราะว่าเป็นความสามารถล้วนๆใช่ใช่เอาดีว่าเตรียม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 รับผลกรรมเลยเตรียมรับผลกรรมเลย
เออ เออซึ่งเบลคิดถูก <laughs> เอออ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูของที่เราจะโดนลงโทษ
เออ วันนี้มีของลงโทษคืออะไรครับ คืออะไรเอ่ย
ของลงโทษในวันนี้นะครับผมรู้จักเนี้ย
คือต้องบอกว่า
รู้จักอันนี้ไหมครับน้องเบลครับ
ครับ
Oreo
รู้จักครับ
อ่า Oreo นะครับ
อ่า
อ่าเพิ่งซื้อนี่ทีมงานเราก็ไปหากินออกหากินกันมานะครับออกหากินกันมาคือคือไม่เข้าใจเบลครับ
คือจริงๆก็คือ บิด บิดชิมครีมคือทีมงานชิมครีมไปที่เรียบร้อยแล้ว
คือพี่ไม่เข้าใจเลยนะครับว่า
<laughs> เออ
วันวันหนึ่งนะครับก็มีแต่ของกินนะครับซึ่งไม่แปลกใจเลยครับเบลครับลองไปดูรูปร่างของทีมงานแต่ละคนสิครับ
ครับ อืมทำไมฮะ เออ
เอออยากขำดังๆนะครับ
เอาเป็นว่า
เออดูคนนั่งทำไมเบลดูหน้าเขาสิทำไมนั่งหน้าเขานั่งแบะปากจังเลยอ่ะ
ก็เขากินบ่อย
อ๋อเขากินบ่อยนะครับ
<chuckles>
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นอาหารการกินอีกแล้วนะครับซึ่งทีมงานฝากบอกมานะครับว่าในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะครับเออก็จะเป็นอาหารการกินอีกนะครับเป็นของหวานของมันแล้วก็ของคาวนะครับแล้วแต่วันละกันนะครับ
อืม ครับต้อง ต้องบอกว่าให้พี่เบียร์นี่เตรียมดูไว้เลยฮะจะกินชิ้นไหนก่อน
อืม แล้วเขาบอกให้ผมถือนิ่งๆด้วย
ครับผมเพราะว่าเพราะว่ายังไงคลิปเบลก็ชนะอยู่แล้วเค
เพราะว่าเพราะว่าผมไม่เคยไม่เคยอยู่สุขเลย
สองนะฮะคุณผู้ชมพิมพ์มา เค สอง นะฮะ
อ่ะเบลครับเบลเห็นว่าปกติแล้วไส้โอริโอนี่มันก็จะเป็นแบบไส้แบบมี
ครับ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตใช่ครีม
ครีมสตรอเบอรี่
อ
อันืนี้อาจจะเป็นเอ่อเป็นไส้เกี่ยวกับเอ่อ
ม
หญ้าหรือเปล่า <chuckles>
ใครจะเอาหญ้ามาใส่ตรงนี้แล้วครับเบลหญ้าปั่นแหละครับ
เอาหญ้าปั่นไงหญ้าปั่นเออ <chuckles>
เออคุณผู้ชมครับ
ครับ
เป็นสิ่งที่เบียร์คิมหันโปรดปรานมากๆเลยนะครับ
นั่นก็คือไส้
ไส้วาซาบิไงครับ
<chuckles>
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดเจนฮะ
คุณผู้ชมครับอันนี้คือไส้วาซาบินะครับส่วนอันนี้นะครับไอ้เหลืองๆเนี่ยนะครับผมก็คือไส้มัสตาร์ดครับเมื่อวานก็มัสตาร์ดแล้ววันนี้ก็มัสตาร์ดอีกครับ
ครับผม อืม อืม <chuckles> เออ
<laughs> เออมัสตาร์ดที่แปลว่านวดอ่ะ
เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ มันคนละอย่าง
<laughs> เอาคนละอย่างใช่ไหมเออนี่คุณผู้ชมครับวันนี้ใครแพ้นะครับนี่กินโอริโอนะครับมัสตาร์ดกับไอ้นี้เลยนะครับกับวาซาบิ
เออ เออ อืม ครับ
นะครับแน่นอนเลยครับเบียร์คิมหันชอบครับเพราะฉะนั้นโหวตให้เบลเยอะๆนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่เวียจะได้กินแทนน้อง
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับเอาพี่ยอมเสียสละอยู่แล้วนะครับเป็นพี่ต้องยอมสละให้น้องนะครับ
เสียสละมาก เออ <chuckles> อย่าลืมนะฮะคลิปพี่เบียร์ เค หนึ่ง ครับคลิปเบลธนกิจนะฮะพิมพ์ เค สอง นะฮะโหวตกันเข้ามาเยอะๆเลย
ต้อง อ่านะครับช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับเราจะกลับมานะครับพร้อมกับการคุยนะครับสกายสดๆกับดีเจสี่ภาคทั่วไทยนะครับวันนี้เราจะได้รับเกียรติจากดีเจจากภูมิภาคไหนจังหวัดไหนและห้าอันดับเพลงฮิตๆโดนๆแซ่บๆจะเป็นผลงานเพลงอะไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามเลยนะครับช่วงนี้มีหนึ่งผลงานเพลงครับเบลครับ
นะฮะ ครับ อืม ครับ ถูกต้องนะครับกับผลงานเพลงนี้เลยนะฮะอะไรนะภาษาอีสาน
สอย
ซอยไอให้ลืมเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ สอยอายให้ลืมเขาอันนี้มันเป็นแบบว่าซอสสากลแล้วนะครับเออสอยอายให้ลืมเขานะครับผลงานเพลงจากศิลปินดาวรุ่งคนนี้ครับน้องเจมส์เสี่ยวหน้าใหม่ครับช่วงหน้ากลับมา
<chuckles> นะฮะ นะครับเจม ถูกต้อง สักครู่เดียวไปชมกันเลยครับเย้